เม็ดที่ผมใช้นะครับก็คือ 15 14 15 14 นะครับ เคยไล่แบบนี้อยู่ครับ14 14 แล้วก็15 15 เหมือน มันไม่ค่อยวิ่งครับ รถมันยาน ไม่รู้เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่รถผมเป็นอะ ไล่แบบนี้ มันวิ่งไม่ดีครับ ผมต้องไล่แบบ 15 14 15 14 ถึงจะวิ่งดี เดี๋ยวมี GPS ให้ดูท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ประกบเข้าไป แล้วก็ mark ชาม ขีด mark ไว้ แล้วก็ดู mark ปลายหัวเหวี่ยง จะมีจุดดู ที่เราใส่ <coughs> แล้วก็เล็งให้ตรง เล็งให้ตรงแล้วก็ใส่ นี่ mark ตัวนี้ไม่รู้เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่า ผมไม่รู้ แต่ผมก็ให้มัน เป็น mark เลือกเอา mark ไหน mark หนึ่ง ตรงใบพัดจุดๆกลมๆครับ รถผมนี่เฟือง 15 ตัวเดียวนะครับ ไม่ใช่เฟืองคู่ เฟือง 15 ตัวเดียว GPS ท้ายคลิปที่วิ่งคันเดียวนะครับ เดี๋ยวรอชมได้เลยครับ